สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้ก็จะมาถ่าย คอกนี้ครับกาแล็กซี่ครับ นี่ครับ ปลาได้เดือนฝ่าๆแล้วครับ ปลามันเป็นโรคนะครับ ฝนตกน้ำฝนลงมานะครับ ปลาเลยเป็นโรคนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนน้ำนะครับ ดูดออกนะครับ ใช้สายยางดูดออก แต่ผมไม่ได้มาถ่ายตอน ดูดออกนะครับ ผมจะมาถ่ายตอน ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นำเกลือใส่ไว้นะครับ หนึ่งกำ หนึ่งกำมือครึ่งนะครับ ได้ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ให้ เต้าหู้ไข่นะครับ นี่ครับลอยๆอยู่นี่ครับ ให้เขากินนะครับ ส่วนข้างล่างนู้นขาวๆก็จะเป็นเกลือนะครับ ยังไม่ละลายนะครับ เป็นเกลือนะครับ ก็จะมาดูกันว่า จะหายไหม ตอนนี้ก็เป็นโรคหางตก ตัวลีบ แล้วก็ เหมือนจะ แพะอยู่ข้างตลิ่งนะครับ ข้างบ่อนี่นะครับ นะครับ ส่วนมากก็คุดอยู่นะครับนะครับ ส่วนก็คุดอยู่ เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีว่า ผลจะเป็นยังไง ส่วนมากก็จะ หายนะครับ คอกนู้นก็ หายไปคอกหนึ่งครับ จากน้ำฝนลงไปเยอะนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ